เป็นนักการเมืองเหตุงาน บ่ต้องทาให้คนมาสั่งบ่ต้องทาให้มีปัญหา เจ้าสัวเพิ่นว่า อยากได้บ้านละ30,000มีแต่เผื่อความหวังเฮ็ดได้ อีหยังก่อ กองทุนลืมตาอ้าปาก พี่น้อง ลองเห็ดเบิงดู ลืมตา อ้าปาก มันคือคนบ่เต็มเต็งสมองไปเบิดแหละ สั่นก็เปลี่ยนสื่อกองทุนว่าง้อมือง้อตีนสิคือกว่า นี่คือนโยบายของผู้ที่มองว่า ปะซ่าส้นต้องมาขอ ทางที่ความจริง มันคือเงินอีหยังพ่อแม่พี่น้อง มันคือเงินภาษีของเฮาแมนบอ เป็นสสเป็นรัฐบาล มันก็ต้องเหตุนาที มันก็ต้องเหตุงาน บ่แมนมาท่วงบุญท่วงคุณ เป็นนักการเมืองเหตุงาน บ่ต้องทาให้คนมาสั่งบ่ต้องทาให้มีปัญหา มันต้องเหตุให้ประชาชน ป่วยยาก หาหมอเป็นจังใด ผู้บ้านกา แมน นี่คือหนึ่งในนโยบายดัดสวัสดิการที่เฮ้าจัดไว้ให้เบิดแล้ว พี่น้องเอาบ่ บ่ได้ยินเอาบ่
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น